สองตัวครับ เข้าเลยครับ นี่ครับ ผลงานตอนเช้าครับ ใช้กบเข้าด้วย สวัสดีครับเซียนแฟร้งค์พาหมานครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมายามลอบกบครับ ไปดูครับว่าจะได้ตัวไหมครับ ว่าจะหมานไหมวันนี้ ใส่ไว้เจ็ดหลังนะครับ จะได้สักสองสามตัวไหม ช่วงนี้เริ่มหายากแล้วครับ ช่วงนี้ หมายก็ใส่ตามไอ้คลองสวนยางครับ หลังแรกครับ มีตัวไหม ไม่เข้าครับ ไปครับ หลังต่อไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะครับ หลังนี้ก็ไม่เข้าครับ น้ำแห้งครับ โอ้โห น้ำแห้งหมดครับ เอ้ย แต่มีตัวครับ หลังนี้ นี่ครับ เฮ้ย สองตัวครับ นึกว่าได้ตัวเดียว ได้สองครับหลังนี้ ไปครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา มีปลาด้วยครับ ปลาดุก ปลาดุกครับ นะครับ น้อยก็ได้แล้วครับ สองแต้มครับ อ้าว เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ น้ำแห้งหมดเลยครับเนี่ย แต่ยังดีนะครับที่มีตัวเข้าอยู่ครับ หลังนี้ ไม่เข้าครับ สามครับหลังนี้ สามแต้มครับ โอ้โหหลังใหญ่ไม่เข้าครับเข้าหลังเล็กๆครับสามตัวเลยครับเนี่ย ไปครับหลังต่อไปครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เป็นหกแล้วครับ เป็นหกแต้มแล้วใส่ไว้7หลัง ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ย ได้6แต้มแล้ว ครับไปลุ้นกันครับหลังสุดท้ายครับจะเข้าไหม จะมีตัวอีกไหมครับ หลังสุดท้าย มีไหมครับ มีครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ดูครับเต็มรอบเลยครับอ้วน โอ้โห กินปลาหมดเลยครับเนี่ย เหลือปลาช่อนตัวเดียวครับเนี่ย เอาละครับคลิปนี้ก็ได้ทั้งหมด7ตัวนะครับใส่7หลัง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ดูครับผลงานครับ ผลงานวันนี้ครับ